ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ วันนี้จะขอพาทุกท่านมาเรียนรู้จากประเทศไทย จากภาพหาดูยากในช่วงปีพุทธศักราช 2490 ถึงปีพุทธศักราช 2515 ว่าวิถีชีวิต แฟชั่น ความเป็นอยู่ของผู้คนชาวไทยในเวลานั้นเป็นอย่างไร ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอน 10 รูปหาดูยาก ประเทศไทยในช่วงปีพุทธศักราช 2490 ถึงปีพุทธศักราช 2515 ภาพแรก ภาพของสุภาพสตรีสาวสวยชาวไทยทั้ง 7 ท่าน ที่กำลังนั่งเล่นอยู่บนเรือ ซึ่งอยู่บนริมชายหาดที่จังหวัดชลบุรี ในราวปีพุทธศักราช 2490 กับแฟชั่นเครื่องแต่งกายชุดว่ายน้ำที่ถือว่าสวยและทันสมัยที่สุดในเวลานั้น และหากมองสังเกตไปที่บนชายหาด ก็จะเห็นภาพของสุภาพสตรีชาวเล ที่กำลังเดินไปทำกิจวัตรประจำวันของตน ภาพหาดูยากภาพที่2 ภาพของสุภาพสตรีสาวสุดเปรี้ยวสองท่านกำลังนั่งเล่นอย่างสบายอารมณ์อยู่ที่บาร์ที่จังหวัดโคราช ในปีพุทธศักราช 2510 และยังโพสท่าถ่ายรูปด้วยรอยยิ้มอันมีเสน่ห์ กับแฟชั่นอันนำสมัย ทั้งถุงมือ เสื้อลูกไม้ เอวลอย เสื้อแหวกข้าง และยังมีทรงผมที่โดดเด่นสะดุดตา และภาพหาดูยากภาพที่ 3 เป็นภาพของสุภาพสตรีที่กำลังนั่งเล่นดื่มกินอยู่ที่บาร์ในจังหวัดโคราช ถึงแม้ว่าสีหน้าของเธออาจจะดูไม่ค่อยสบอารมณ์ที่ถูกถ่ายภาพ แต่การแต่งกายของเธอนั้นก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง กับแฟชั่นการนุ่งสั้น และรองเท้าส้นสูงปลายแหลม และสามารถเห็นเอกลักษณ์ของยุคสมัย ทั้งแก้วน้ำ โต๊ะเก้าอี้ และฝาผนังไม้ปีก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดี ภาพหาดูยากภาพที่ 4 ในราวปีพุทธศักราช 2510 เป็นภาพของบาร์ที่เดียวกันในจังหวัดโคราช ซึ่งหากท่านได้ลองสังเกตสภาพแวดล้อมของร้าน โต๊ะเก้าอี้ ผู้คน แฟชั่นของผู้คนในเวลานั้น โดยเฉพาะทรงผมอันโดดเด่นของสตรี อาจจะพอทำให้ท่านได้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเหล่านี้ได้ ภาพหาดูยากภาพที่ 5 ในปีพุทธศักราช 2510 เช่นเดียวกัน เป็นภาพของสตรีนั่งอยู่ที่บาร์ที่จังหวัดโคราช พร้อมด้วยทหารชาวอเมริกัน หรือที่เรียกกันว่าทหาร GI นั่งยิ้มอยู่ด้านหลัง ภาพหาดูยากภาพที่ 6 เป็นภาพของสองสาวที่กำลังร่วมสังสรรค์อยู่กับสองทหารชาวอเมริกันหรือทหาร GI ที่บาร์แห่งหนึ่งในจังหวัดโคราชเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ภาพหาดูยากภาพที่ 7 ในราวปีพุทธศักราช 2511 ทหาร GI ชาวอเมริกันกำลังสอบถามข้อมูลจากพนักงานต้อนรับสาวสวยชาวไทยหรือรีเซพชันที่โรงแรมวินเซอร์ ภาพหาดูยากภาพที่ 8 ในปีพุทธศักราช 2513 เป็นภาพของสุภาพสตรีสาวสวยกับแฟชั่นเสื้อผ้าการแต่งกายที่เปรี้ยวจี๊ดสะดุดแล้วหยุดทุกสายตากำลังทำหน้าที่เป็นนักเต้นในเวลากลางคืนเพื่อให้ความบันเทิงแก่ผู้คนอยู่ที่คลับแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี ภาพที่ 9 ภาพของสุภาพสตรีท่านหนึ่งในปีพุทธศักราช 2513 กำลังทำหน้าที่ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อมอบความบันเทิงให้แก่ผู้คนในฐานะนักเต้นในคลับแห่งหนึ่งที่จังหวัดอุบลราชธานี และภาพหาดูยากภาพสุดท้ายภาพที่ 10 เป็นภาพในปีพุทธศักราช 2515 ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร อยากจะขอให้เพื่อนๆทุกท่านลองชมภาพนี้ด้วยตาของท่านเอง แล้วลองพิจารณาดูว่าสิ่งนี้ถูกต้องเหมาะสมหรืออย่างไร ซึ่งผู้ที่ข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ แล้วสิ่งเหล่านี้จะนำท่านไปสู่วิถีชีวิตแบบใด นั่นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการเลือกของตัวท่านนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ